เราทำธุรกิจเหนื่อยกันทุกปีนะคะแล้วแต่ละปีอะค่ะเราจะมีของขวัญคือเหมือนโบนัสเหมือนตอบแทนนะคะก็คือการจัดงานปาร์ตี้หรือไม่ก็จัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งใน1ปีเราจะจัดงานกัน 1-2 ครั้งอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะเป็นแบบ coaching หรือว่าอาจจะเป็นงานปาร์ตี้งานสัมมนาบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องจัดปีละครั้งอยู่แล้วทีนี้ปีนี้ค่ะเฮ้ยเข้าปาร์ตี้4ไหม
ครับปฏิสี่
ปาร์ตี้ 4กับปาร์ตี้5ซึ่งปาร์ตี้4ก็เจอโควิด พอจะเข้าปาร์ตี้5ก็น่าจะยังโควิดก็ยังไม่ไป
สี่ห้าหก
ก็กลายเป็นปาร์ตี้4กับปาร์ตี้5เราไม่ได้เจอกันครูก็เลยรวบยอดซะเลยเอา2ปาร์ตี้นี้มาใส่กันนะคะแต่ไม่ได้จัดอยู่ดี
อืม
พอไม่ได้จัดเราก็เลยคิดไอเดียตั้งแต่ที่เราอยากจัดปาร์ตี้4แล้วแหละ จริงๆแล้วอะค่ะการทำธุรกิจอะไรก็ตามหรือการทำอะไรก็ตามอะมันต้องมีการคืนกำไร ถูกต้องไหม
ใช่
มันต้องมีการหมุนเวียน ให้สิ่งตอบแทนค่าเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรแบบนี้เวลาครูจัดงานครูจะคิดแบบนี้ ทุกคนที่อยู่กับเรามา4ปีเข้าปีที่5ทุกคนรู้ดีค่ะว่าเราเป็นคนจริงทำจริงให้จริงพูดเรื่องจริง ถ้าสมมุติว่าคนที่รู้จักเราเขาจะพูดว่าครูไม่ต้องห่วงเลยถ้าครูเปย์นะของจริง
ครับ เครื่องหมายการค้า
เครื่องหมายการค้าคือหน้าครูนี่สายเปย์เลย
นะ เป๊ะเลยอ่ะ
แต่มันก็จะมี คนใหม่ หรือว่าคนที่ไม่เคยเห็นด้วยหรืออะไรก็ตามหรือพยายามที่จะไม่เห็นด้วยทั้งๆที่แจกมาครบ4ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าโอ๊ยพวกมึงก็โดนขายฝันทั้งนั้นแหละมึงระวังเถอะเดี๋ยวมึงก็โดนหลอกอยากถามว่าเอาอะไรมาหลอกนะคะเพราะทุกอย่างมันมีเงื่อนไขมีกฎมีกติกา
อืม อืม ครับใช่แล้ว
ถูกต้องไหม
ครับ
นั่นแหละค่ะเพราะ
คุณก็เข้ามาศึกษากฎกติกานั้นน่ะแล้วคุณก็ตัดสินใจว่าคุณจะเข้าไหมลงสิทธิ์ไหมอะไรไหมคุณมีความคิดของตัวเองนะครับเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่
ครับตกแรงมาก
เรารวมตัวไม่ได้แต่เราอยากแจกถ้าเราแจกโอ้โห มูลค่าตั้ง 79,000 นะคะที่เราจะแจกอุ้ยเราจะแจกทุกคนไหวไหมเนี่ยแล้วขอแจกแต่
ครับ
CEO แล้วกันนะคะเอาไม่ได้สิคนอื่นเขาก็มาทำงานป่ะคนอื่นเขาก็มาโพสต์ป่ะ CEO บางคนไม่ทำงานก็มีอ้าวขอโทษนะคะเราจะแบ่งเป็นแบบ
ครับ
CEO หรือว่าตัวแทนย่อย20ไม่ได้ละ การให้ของเราครั้งนี้ต้องยิ่งใหญ่อลังการเวอร์มากๆเราคิดอย่างนี้
อ่า ไม่ว่าใครก็ได้
ไม่ว่าใครต้องมีสิทธิ์เพราะเราจะมาแบ่งว่าโอ๊ยคนเปิดบิลแค่
ไม่ได้
20 แล้วจะมารับ
อืม
โอ้โหมีสิทธิ์ฟังกติกาเข้ารับ โบนัส 79,000 คุณต้องไปดูบางคนเปิด20แต่ทำงานแบบไปดันเพื่อนดันพี่ดันน้องไปแชร์ไปเชียร์ แม่เจ้าทำงานเหมือนเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
นะคะเราก็เลยประชุมกัน
ครับ
ไหนๆก็เปย์แล้ว เปย์ให้ดังไปเลยนะคะเปย์ให้ปังและดังเวอร์ไปเลยนะไหนๆก็จะเปย์แล้วก็แบบว่าโอ้โหไม่ได้จัดงาน2ปีคิดถึงนะคะเพราะฉะนั้นการเปย์ของเราอะค่ะคนตั้งหลายพันตั้งเกือบหมื่นหลายพันคน เฮ้ย นะมันต้องมีเงื่อนไขหน่อยแหละมันต้องมีกฎกติกาสักนิดนึงแหละ มันจะแบบว่าเอ้ยนะอันนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงตั้งกฎและกติกาเอาไว้เพียงเล็กน้อยมากคุณเชื่อไหมว่ารับหรือไม่ก็ได้ฟังกฎกติกาแล้วไม่คู่ควรกับฉันเลยหรือว่า โอ้ย ไม่เอาดีกว่าน้อยเกินไปหรืออะไรก็ตามนะคะคุณสามารถสละสิทธิ์ได้เลยนะเพราะอย่างที่บอกค่ะเราให้ทุกคนที่เป็นตัวแทนตั้งแต่เปิดบิลชา
ครับ
น้อยสุดไปจนถึงเลทใหญ่สุดนะคะไปจนถึง super CEO ที่เปิดหมื่นนะคะ เฮ้ยการแจกเฉยๆมันก็ไม่สนุกมันก็ไม่สร้างคุณค่ามันก็ไม่ทำให้คุณแบบว่านะ เราจึงมีกติกาและเงื่อนไข
ครับ
เล็กน้อยกติกาไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่จะบอกว่าให้ไปพิจารณาให้ดีเพราะมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียอะไรเลย
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะการที่เรามาให้ในครั้งนี้อย่างที่บอกค่ะเราจัดชดเชยงานปาร์ตี้ นะเราจัดชดเชยงานปาร์ตี้
คือไม่มีนอกไม่มีในเลยนะเขาเรียกว่าเงื่อนไขเนี่ยมีแต่บวกกับบวก
ไม่มีค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะ
บวกสำหรับคุณค่ะแต่ของเราอะค่ะเราจ่ายออกเราไม่มีรับเข้านะคะ
ครับ ครับ
เราจ่ายออกอย่างเดียวค่ะเราเตรียมโบนัสมาวาง
หลายหลายหลายๆคนก็คงจะคิดเฮ้ยจริงๆเหรอวะ
เดี๋ยววันที่ 31 ตุลามาดูกันนะคะเพราะหลายคนนะคะเปิดเลทชา20เพื่อเข้ามาอยากฟังเงื่อนไขมาดูซิหรือว่ามีแบบสายสืบก็มีแบบ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง ครับ
spy ก็มีนะคะส่ง spy เข้ามาซิเข้ามาดูซิว่ามันแจกกันจริงไหมหรือมันเอามากระหึ่มเพื่อแบบว่าเฮ้ยต้องการให้แบรนด์มันโด่งดังต้องการแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าคนพวกนั้นยังไม่รู้จักครูดีว่าครูสายเปย์แค่ไหนนะคะอีฉันพร้อมเปย์ค่ะ
ซึ่ง พี่ก็เตรียมก๊อกสองไว้แล้ว
ถูกต้องเห็นไหมวันนี้เอาป๋ามานั่ง
นะฮะ ไม่ต้องห่วงน้องๆไม่ต้องห่วงเลย
ป๋ามาเปย์เอง
จัดเต็มที่ทุกคน
ป๋าบอกจัดไป
จัดไปให้น้องๆครับ